สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามอาจารย์มาตลอดนะคะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายปี 2564 นะคะปีนี้ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคระบาดและก็ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็ ขอให้พยุงตัวค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วก็ยังไงอาจารย์ ก็ต้องฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปการพยากรณ์กันเลยค่ะ ชาวธนูนะคะหรือชาวลัคนาราศีธนูนะ ปีนี้เป็นปี 64 อาจารย์จะใช้ไพ่3สำรับนะคะเปิดแค่3ใบเท่านั้นถ้าเกิดว่าเจอปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่มันหนักหน่วงนะถึงจะเปิดให้ใบที่4นะคะ ถ้าไม่เจอก็แค่3ใบเนาะอันนี้เดี๋ยวเราเลือกไพ่ก่อน2ใบนี้เราสับให้แล้ว ดูซิว่า จะเฮงเฮงแค่ไหน ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหม ราศีธนูนะคะปี 64 นี้อยากจะ บอกว่าให้ทำใจร่มๆนะภายในปีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพยายามอย่าทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรคือตัดออกไปให้หมดเลยนะตัดออกไปให้หมดแล้วพยายามฝึกนั่งสมาธินะคะจะทำให้จิตตัวเองอ่ะดีขึ้นบางทีแบบว่าอาจจะจิตตกถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรนี้ได้เลยนะคะนะไพ่มันขึ้นแบบนี้อาจจะเกิดเกี่ยวกับ แบบทางจิตอะทางจิตไม่ค่อยดีอะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ วิธีแก้คือฟังเสียงสวดมนต์ไป เปิดบทสวดปู่ฤาษีลิงดำหรืออะไรก็ได้ใน YouTube ฟังก่อนนอนเลยนะคะแล้วก็นั่งสมาธิก่อนนอนไปนะนอนสมาธิก็ได้นะคะถ้าใครเคยเรียนสมาธิกับอาจารย์แล้วก็จะรู้วิธีการนะอันนี้มันเป็นคลิปสั้นๆอาจจะสอนในนี้ไม่ได้นะอันนี้ไพ่ของชาวธนูนะคะ นี่ของตัวเองจะได้เศียร มหาเทพนะพระศิวะ นะคะแล้วก็อันนี้เป็นปู่กสิโรธ อันนี้เป็นพระแม่พันธุรัตน์นานๆพระแม่จะออกทีหนึ่ง นะคะ นี่นะ ทั้ง3ใบนี้ นะคะ เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าอะไรที่มันไม่ใช่ต้องตัดต้องปล่อยวางไม่เช่นนั้นเราอาจจะเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าอารมณ์ขุ่นมัวขุ่นหมองจิตไม่ผ่องใส นะคะ <coughs> โดยสถานการณ์รวมๆปี 64 เนี่ยชาวธนูอ่ะ <coughs> อาจจะมีเรื่องผิดหวังมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่บางทีมันอาจจะมีความหดหู่เกิดขึ้นมีความหดหู่อยู่ข้างในอยู่ดีมันนั่งฟังอะไรก็อยู่ดีก็น้ำตาอยากจะไหลออกมาทั้งนั้นอะอะไรแบบนี้มันจะมีความหดหู่ที่มันซ่อนอยู่ในหลืบในอะไรของหัวใจไม่รู้ว่าบางทีใครพูดสะกิดต่อมแค่คำเดียวเนี่ยสามารถร้องไห้ออกมาได้เลยมันเก็บอยู่ข้างในมากนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าให้ปล่อยวางสวดมนต์นั่งสมาธินอนนะคะอะไรปล่อยได้คือปล่อยแล้วก็หาความรู้นะ หาความรู้เพื่อมาสร้างงานสร้างเงินในส่วนคนที่เสียคนรักไปไม่ว่าจะพัดภาคตายจากเป็นจากตายทุกอย่างต้องตัดใจบอกได้เลยหรือว่าจะ เสียใจจากเรื่องหน้าที่การงาน หรือโดนเจ้านายหักหลังหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะให้ตัดทุกอย่างออกไปแล้วทำจิตให้มันดีเพราะว่าความรวยอยู่ที่ไพ่ใบนี้นี่ปู่กสิโรจน์นี่เป็นพระ เป็นพ่อของพระแม่ลักษมี นะคะ ด่านแรกที่คุณต้องทำคือทำให้จิตใจเบิกบานผ่องใสสดชื่นแล้วคุณจะคิดออกเลยว่าคุณจะรวยจากอะไรนะคะเอาเป็นว่าชาวธนูอ่ะปี64เนี่ยความรักอาจจะไม่รุ่งโรจน์เท่าไหร่หรอกตัดมันทิ้งไปรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานเอาคำนี้ก็แล้วกันนะคะคือทำงานอย่างเดียวทำจิตใจให้ตัวเองอ่ะสบายลงใครที่จะเข้ามาเนี่ย ตัดทิ้งให้หมดนะคะอยู่คนเดียวรวย อยู่คนเดียวรวยๆมีความรู้นะสร้างเงินสร้างงานได้นะคะแล้วก็สามารถทำให้คุณรวยกับรวยอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติมีเรื่องความรักมาเนี่ยจะปวดหัวไม่ว่าจะรักอะไรนะคือจะมีภรรยามีสามีรักแฟนรักลูกแล้วมีอะไรก็ตามแต่คือบางอย่างวางได้แค่ไหนก็คือวางแต่ถ้าอย่างคนโสดเนี่ย ง่ายมากเลยเขาไม่รักเราก็ตัดทิ้งไปแค่นั้นเอง นะคะไม่ต้องรอคอยอะไรทั้งสิ้นดูเศียรพระแม่ดิ เนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยลองดูเศียรพระแม่นะในตาเศร้ามากเลยนะ มีแต่การรอคอยมีแต่ความหดหู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อันนี้ไม่เอานะคะแต่ว่าพระแม่พันธุรัตน์ก็จะเป็นนางที่เข้มแข็งอยู่นะแต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ความรักจะแบบว่าย่ำแย่นะภายในปีนี้นะคะเพราะนั้นอย่าทำให้จิตใจเศร้าหมองเหมือนที่อาจารย์พูดไปแล้วในส่วนของเรื่องงานนะ ก็จะมีความโชคดีงานนั้นจะบันดาลเงินให้มากด้วยแล้วก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับคนที่สร้างธุรกิจนะ ถึงแม้ว่าจะแบบว่าเสียเซลล์จากการทำธุรกิจแล้วผิดหวัง นะมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานะเสร็จแล้วให้คุณตั้งหลักใหม่แล้วคุณก็สร้างใหม่แล้วคุณจะได้เงินอย่างมั่นคงแบบสุดๆเลยนะคะให้คุณทำใหม่แล้วมันจะสร้างขึ้นมาได้คุณไม่ต้องเสียใจนะส่วนคนที่แบบตกงานหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้งานได้เงิน มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้เงินแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เหมือนกับว่า ทำงานแล้วแบบว่ามีเงินมีทองขึ้นมาใหม่เหมือนขุดสมบัติใหม่ขึ้นมาจากสติปัญญาของคุณเองนะคะคุณไม่ต้องเสียใจนะมันอาจจะเป็นปีแห่งแบบความเศร้าความหดหู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีพลังบางอย่างฮึดให้คุณสู้แล้วได้เงินรวยกลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง นะคะกลับมารวยอีกครั้งหนึ่งสามารถทำได้ในไพ่ที่บอกสามารถทำได้ 100% เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมารวยได้อีกหลายๆครั้งนะสำหรับชาว <coughs> ราศีธนูนะคะเกณฑ์การเดินทางคือจะได้เงิน นะคะหาความรู้ให้มากๆแล้วเงินจะมานะคะงานจะมาแต่ประเด็นหลักที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางก็คือเรื่องอารมณ์เรื่องความหดหู่เรื่องเศร้านะ ก็ให้ระวังสุขภาพเนี่ยก็ระวังโรคเครียดโรคกระเพาะโรคซึมเศร้านะแล้วก็ <coughs> ไมเกรนอะไรพวกนี้นะแล้วก็พวกเส้นประสาทต่างๆอะไรพวกนี้เส้นเลือดฝอยในสมองแตกคือชาวธนูจะต้องระวังพวกนี้มากแต่ถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของคนที่จากไปเนี่ย สิ่งพวกนี้คือจะเบาลงนะแล้วทำให้เราแบบเหมือนได้ยกออกมาเลย แล้วก็จะทำให้เราสามารถเดินได้ใหม่นะคะ คนใกล้ชิดนะชาวธนูให้ระวังนะคะญาติผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น นะคะก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องดูแลคนรอบข้างบริวารนะเป็นว่าบริวารก็แล้วกันนะอาจจะ มีค่าใช้จ่ายจุดตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ให้ระวังแล้วก็เหมือนกับว่าให้ดูแลสุขภาพทุกคนในครอบครัวนะคะมีกี่คนก็พยายามดูแล กันดีๆเพื่อที่จะให้เราเสียเงินในจุดนี้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องการเดินทางนะชาวธนูนะ ถ้าเป็นในปี64เนี่ยไม่อยากให้เดินทางไปทางเหนือเลยนะคะคือให้ชะลอไว้ก่อนอะไรที่ต้องเดินทางไปทางเหนือทางภาคเหนือให้หยุดไว้ก่อนนะคะเพราะมันจะมีเหตุไม่ค่อยสู้ดีนะเกิดขึ้นกับเรานะนอกนั้นจะไปทางทิศใต้ทิศตะวันออกอะไรได้หมดนะคะได้เงินนะ ก็อาจารย์ขอฝาก คลิปประจำปีของอาจารย์ไว้ด้วยแล้วก็ขอฝากช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมไว้ด้วยนะคะรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ